มาค่ะ มารีวิวอีกแล้วค่ะ กับรุ่น All New Isuzu D-Max ตัว หนึ่งจุดเก้า Highlander ตัวนี้เลยค่ะ คันนี้บอกก่อนเลยนะคะว่าเป็นปี สองพันยี่สิบ ค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ วันนี้จะมารีวิวกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้รถเพิ่งเข้าใหม่นะคะ นี่เลยค่ะในส่วนของช่วงล่างสวยมากๆค่ะสำหรับคันนี้ล้อยางขอบ สิบแปด นะคะทุกคน นี่ในส่วนของด้านท้ายค่ะอ๋อรถสวยมากมีกล้องมองหลังอะไรให้ครบนะ ช่วงล่างค่ะใหม่มากๆเลยค่ะคันนี้นะรถเพิ่งเข้าใหม่ค่ะทุกคน นี่เลยในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งนี่ สวยใหม่มาก นี่ภายในทุกคนอยากจะบอกเลยว่าคันนี้ใหม่มากจริงๆ เบาะหนังด้วยนะคันนี้อ่านี่ด้านหน้าค่ะอ่าเกียร์ออโต้นะคะพวงมาลัยระบบมัลติฟังก์ชันทุกอย่างครบ ออปชั่นเต็มๆร้อนๆเลยค่ะคันนี้ จอใหญ่มากทุกคนค่ะ นี่เลย เดี๋ยวเราไปชมอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นี่เลยฝั่งคนขับค่ะ นี่ นี่เลยพวงมาลัยใหม่มาก เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ในส่วนของห้องเครื่องค่ะ ตัวนี้เลยนี่นี่นี่สวยไหมบอกเลยว่าสวยมากที่แน่ๆรถคันนี้ไม่มีชนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คันนี้รถเจ้าของมาขายเองที่ร้านเลย ราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ติดต่อมาหาน้องกิ๊ฟได้เลยค่ะ